สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 4 มิถุนายน 2567 นะคะทุกท่านก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะคือการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันหรือเลขมัดรวมนะคะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวใจจะบอกวิธีการสังเกตนะคะว่าถ้าไม่ชอบเด่นแยกจะตามเลขมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันให้ดูยังไงนะคะรอดูที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน ไปดูที่ 3 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 3 นะคะใจให้เด่นเฉพาะกิจ0และ9วันนี้0และ9หลุดค่ะทุกคนมา2 4 7 5 8นะคะทุกคนคู่ด้านบนมาทั้ง2คู่เลยทั้ง47ทั้ง58นะพี่น้อง เด่นแยกหลุดนะคะมัดรวมมา4นะคะ กาชาดใจให้6และ5มา4 2 4 6 9เด่นแยกมา6นะคะเข้าคู่6 9เนาะพี่น้องคู่ตัวเจาะไม่เข้านะคะ6กับ5พิเศษใจให้3และ2มา0 1 5 5 3นะคะทุกคน มาคู่ตัวเจาะนะคะ53 35แล้วก็คู่ตัวเจาะของมัดรวม1551ค่ะทุกคนค่ะถ้าใครชอบเด่นแยกก็น่าจะได้แล้วมัดรวมก็น่าจะได้อยู่นะคะทุกคนค่ะ ปกติจะให้6และ5มา0 2 4 6 9 6 9มาอีก1รอบนะคะ2 4 4 2มาอีกรอบพี่น้อง เลข4เลขเด่น มัดรวมนี้ก็เข้าดีนะคะทุกคน VIP จะให้4และ3น้อยสุดท้ายหลุดนะคะมา7 9 1 2 6คู่ด้านบนมา2 6 6 2นะคะทุกคน FC ลองสังเกตนะคะว่าวันนี้เลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมไหลนะคะทุกคน ก็มาด้วยกันนะคะจะคิดว่าเพราะว่า น้อยแรกก็ เลขเด่นประจำวันเข้านะคะกาชาด เด่นประจำวันพร้อมมัดรวมนะคะพิเศษ3และ2ก็ มัดรวม1นะคะ ปกติ6และ5ก็มัดรวม4เด่นประจำวัน2เนาะพี่น้อง น้อยสุดท้ายก็เลขเด่นประจำวันไหลนะคะทุกคน6 2 2 6เนาะค่ะทุกคน ไปลุ้นต่อนะคะวันที่ 4 นะคะ วันนี้คู่ด้านบนก็คือว่าเข้าเยอะนะคะทุกคนแต่ว่าคู่ตัวเจาะก็ไม่ได้มามากนะคะ วันที่ 4 ใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่ 3 4 ตัวบนมาคำนวณให้ทุกท่านได้รับชมในปกติ 5024 พิเศษ 6015 VIP 2791 5บวก2บวก4บวก6บวก1บวก5บวก2บวก7บวก9บวก1ได้42 42ลบ1เหลือ41บวก1ได้43เจจะจับ 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากได้ 3 ตัวก็ 411ถึง419 421ถึง429 431ถึง439 นะคะ มาดู 2 ตัวความน่าจะเป็นนะคะ ทุกท่านเมื่อวานนี้ 3 ตัวหลุดนะคะ ทุกคน 11ถึง19 ค่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29 21 22 23 24 25 26 27 28 29 31ถึง39 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะทุกท่าน 11ถึง19 ใจมัก 13 16 18 19 21ถึง29 นะคะ 21 23 26 29 25 31ถึง39 นะคะ 31 33 35 37 38 39 ประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะว่า FC จะชอบหรือเปล่านะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่ 2 และ 1 นะคะ กาชาด 9 และ 8 พิเศษ 5 และ 4 ปกติ 5 และ 4 นะคะทุกคน เมื่อวานนี้เลขเบิ้ลก็ไม่เข้านะพี่น้อง VIP 6 และ 5 นะคะ นอยพิเศษและนอยปกติมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ ถ้าชอบ FT ก็ค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อมาดูตัวเจาะนะคะ เฉพาะกิจ 2 และ 1 ตัวเจาะ 1 1 2 1 3 1 1 2 2 2 3 2 กาชาด 9 และ 8 1 8 2 8 3 8 1 9 2 9 3 9 พิเศษกับปกติ 5 และ 4 1 4 2 4 3 4 1 5 2 5 3 5 VIP 6 และ 5 1 5 2 5 3 5 1 6 2 6 3 6 นะคะ ทุกท่านประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทีนี้เรามาดูเลขมัดรวมนะคะ ทุกคนมัดรวมทุกรอบทุกนอยเลยนะคะ ประจำวันที่ 4 มิถุนายนนะคะ อยู่ที่เลข 3 และเลข 9 มาดูเลข 3 และเลข 9 คู่มัดรวมกับทุกคน 3 กับ 9 มี 1 3 2 3 3 3 1 4 1 9 2 9 3 9 นะคะ ทุกท่านคะใจขออนุญาตเขียนวันที่นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทุกท่านทำแบบนี้นะคะเช่น นอยเฉพาะกิจนะคะ2และ1มัดรวม3และ9นะคะ เป็น 2 1 1 2 2 3 3 2 2 2 9 9 2 1 2 2 1 1 3 3 1 1 9 9 1อย่างนี้ไปทุกต้น อย่างนี้เป็นต้นทุกนอยนะคะพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบแล้วแต่ความ แล้วแต่ดวงพี่น้องบอกง่ายๆนะคะทุกคนทีนี้เรามาดูเลขเด่น ประจำวันนะคะเผื่อ FC ชอบเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นประจำวัน วันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33ค่ะทุกท่าน3กับ8นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทีนี้ใจจะบอกวิธีการสังเกตนะคะถ้าสมมติว่านอยแรกนอย2นอย3 3นอยนี้หลุดนะคะทุกคนให้ FC โฟกัสที่เลขเด่นประจำวันนะคะหรือมัดรวมให้ดูยังไงนะคะ นอยแรกนอย2เริ่มเข้านอย เริ่มเช้าเข้าเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันก็จะไหลนะคะทุกคน นอยแรกนอย2นอย3เริ่มเข้ามัดรวมมัดรวมก็จะไหลนะคะทุกท่านลองสังเกตดูเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งคักๆนะคะทุกคนใจก็ ดูมาเหมือนกันนะคะทุกคนใจก็ไม่ใช่คนเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำตามสูตรนะคะทุกท่านค่ะ ถึงคำนวณถึงหาวนอนไปในพี่น้องคำนวณไว้แต่ตอนกลางคืนนะคะทุกคนเวลาก็ต่างบ้านเรา2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยด้วยในความง่วงนอนนะคะทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่4 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ